สวัสดีครับ ผมจะ พาตามไปดูนะครับ อาชีพพารวยนะครับ ขายดิบขายดี ไปดูกันนะครับ มีอะไรบ้าง
มีเลือด
อืม
บอบมีแล้วเนาะเลือดข้าวคั่ว
ขายดีมากๆเลยนะครับ เจ้านี้
อ๋อเอารถไปจังสัน
นี่ โอ้โห น่าทานมากเลย
เจ้าป่ามาเยอะอ้วนทางหมูอันนึง
เจ้าหามาคอยหันให้เอาข้าวอยู่
ครับ
แล้วก็อันตะแกรงถุงนึง
บ่
ไอ้นี่เขาเรียกเขาเรียกไอ้
ยี่ห้าสามห้าค่ะ เอาของอีลาสิบบาทเอายัง
อะไรนะ หางหมู นี่หางหมูย่างอุ้ย
เอาไก่ อันขอบคุณค่ะเอาจังหน่วย
หางหมูย่างนี่น่ากินมากเลย
เอา
หางหมูย่าง
เอาเดี๋ยวจ้า
นี่นะครับ อร่อยมากๆ มี มี มีทุกอย่างขายทุกอย่างเลยเจ้านี้
ยี่ห้าสามห้า
สุดยอดมากๆเลย น่าทานมากนะครับ โอ้โห
สามสิบ
มีปลาทู มีปลาดุก มีไส้กรอกหางหมูย่าง หมูย่าง ไก่ย่าง มีหมดเลยนะครับ แล้วก็แหนมด้วย เจ้านี้ขายดีมากๆเลยนะครับ สิบเอ็ดโมงมาได้เลยที่หน้าโรงงานปูไทยนะครับ นี่แม่ค้าเจ้านี้เขาทำอร่อย ขายดี
เอาบ่มาพี่หันให้มา
โอ้ขายดีมากนะครับ
หยิบมาตำเพชรๆบ่เดี๋ยวไปฝากความยามให้เด้อ
หน้าโรงงานปูไทยมาเด้อมาอุดหนุนกัน เยอะๆเลยนะครับ ส้มตำก็มี อยากกินอะไรมี ไข่ก็มี มีทั้งไข่ปรุง มีทั้งไข่ต้ม นี่ นี่นะครับ ไข่ต้ม ไข่ปรุง มีครบทุกอย่าง นี่ผักดองเขาก็ทำอร่อยนะครับ เจ้านี้ มาได้เลยครับ มาได้เลย ที่หน้าโรงงานปูไทยช่วง สิบเอ็ดโมงนะครับ นี่มาเจอกันตรงนี้เลย
แม่ค้าก็ยิ้มด้วย
แม่ค้านี่พูดเพราะมาก แม่ค้าใจดี
มาฟังไม่กล้าว่า
แม่ค้าใจดีทั้งแจกทั้งแถม
ใช่
เออ ทั้งแจกทั้งแถมนะครับ แม่ค้าคนนี้ <laughs> ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งด้วย <laughs> มาได้เลยนะครับ ช่วง สิบเอ็ดโมงเช้าเนาะ ที่หน้าโรงงานปูไทย อยากกินของอร่อยอร่อยราคาไม่แพงด้วยนะครับ มาที่นี่เลยนะครับ หน้าโรงงานปูไทยครับ
เดี๋ยวไล่สดอีก
นี่ โอ้ แม่ค้านี่อร่อยมาก
แล้วด่ะ
อืม
เอาใส่ถุงบ่
ทำกับข้าวอร่อยขายดีจริงๆเลยนะครับ
เอาบ่ใส่ถุง
เอาเจียวบอก
อืม
เดี๋ยวจะตามให้แป๊บหนึ่งเด้อ
นี่ นี่ขนาดลงเยอะๆ เหลือแป๊บเดียวนะครับ นี่ ส้มตำก็มี อยากกินอะไรสั่งได้เลย โอ้ สุดยอด สุดยอด อืม ไม่ขายดิบขายดีครับ
จ้ำเจียวใช้ถุงเลยเด้อ
จ้ะ
อยากกินส้มตำอร่อยนะครับ หางหมูย่างอร่อยอร่อยมาที่นี่เลยช่วง สิบเอ็ดโมงเช้า หน้าโรงงานปูไทยครับ อ้อมใหญ่ของเรานี่แหละ อ่า มา ครับผม ครับ ขอบคุณนะครับ มาอุดหนุนกันเยอะๆเด้อ
อืม
กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆครับ สวัสดีครับ